ลดหย่อนภาษีด้วยโครงการ easy e-receipt ปี 2568 เป็นยังไง ไปดูครับ ในส่วนของระยะเวลาโครงการนะครับ จะเริ่มวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 นี้นะครับจำนวนเงินที่ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับ 30,000 บาทนะครับสำหรับการซื้อสินค้าหรือบริการสำหรับร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า VAT นั่นเองนะครับ โดยร้านค้านะครับต้องออกเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับคือ 20,000 บาทนะครับใช้กับสินค้า OTOP หรือที่เรารู้จักกันว่า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ได้ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนเรียบร้อยแล้วครับ สินค้าที่ไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะครับ ได้แก่สินค้ากลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ พวกยาสูบนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ พวกค่าเชื้อเพลิง หรือว่าการซื้อรถยนต์ การซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ พวกค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือว่าค่าสาธารณูปโภคนั่นเองนะครับ ค่าเบี้ยประกันนะครับ ค่าไกด์นำเที่ยว ค่าที่พักโรงแรม หรือว่าโฮมสเตย์ในไทยนะครับ เหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปเพื่อให้ร้านค้าเนี่ยออกใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-receipt นะครับ1นะครับชื่อและนามสกุลของผู้ซื้อครับ2ครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับ3นะครับที่อยู่นะครับ ในส่วนของสรรพากรนะครับ แจ้งว่าสามารถเป็นที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ขอแค่ข้อมูลตรงกันครับ และข้อสุดท้ายนะครับ เงินที่ได้คืนนะครับ แต่ละคนนะครับจะได้เงินคืนที่ไม่เท่ากันนะครับ จะขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือน หรือเงินได้สุทธิต่อปีนั่นเองครับ